ำนาจถูกต้องตามกฎหมายนะแต่ใช้อำนาจนั้น
ครับ
ทวน
อืม
กับ8เสียงข้างมาก8-2เนี่ยโอ้โหแปลว่าอัยการนี้วินิจฉัยดีกว่าคนอื่นเขา
ครับ เออๆ
นั่นคือหนึ่งเรื่องตามมาด้วยเรื่อง ภาษี
ครับ
ตามมาด้วยเรื่อง ยกเลิกหรือทบทวนระเบียบราชทัณฑ์
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยมันสร้าง เซนติเมนต์บรรยากาศ
ฮะ
ที่ผมคิดว่าเป็นบรรยากาศที่หวังผลทางการเมือง
อา
ยังไม่นับถึงวันนี้ที่ คุณอนุทินเปิดตัวแคนดิเดต
ครับ
แล้วก็เปิดนู่นเปิดนี่ขึ้นมาผมว่าแล้วก็เปิดข่าวเรื่องยุบสภาอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นจังหวะจากโคนที่ตั้งใจสร้างกระแส
อืมๆ อือๆๆ ครับ
ให้เป็นบรรยากาศที่เหมือนกับว่าเขากำลังจะได้เปรียบทางการเมือง
อืม ฮะนะครับคือนักวิชาการเขาก็วิเคราะห์กันแบบนี้ครับคุณผู้ชมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณทักษิณเนี่ยนะครับนอกจากมันจะเป็นการตัดกระแสแล้วเนี่ยมันยังเป็นการตัดกระสุนด้วยนะครับคุณคำผกา 17,600 ล้านเนี่ยที่สรรพากรเตรียมที่จะเรียกเก็บจากคุณทักษิณเนี่ยนะฮะมีการสั่งการเรียบร้อยแล้วกรมสรรพากรเขาก็แบบเดินหน้าแล้วนะฮะให้เวลาประมาณเดือนหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้ผมคิดว่าในทางปฏิบัติจริงแล้วเนี่ยการไปสืบทรัพย์เนี่ยยังเป็นกระบวนการอีกนานการไปสืบทรัพย์ที่อยู่ในต่างประเทศซึ่งคุณทักษิณก็ลี้ภัยไป17ปีเนี่ยผมว่า
ครับ เออ
ทรัพย์สินแล้วก็คงจะมีบางส่วนที่อยู่ในต่างประเทศการสืบทรัพย์ในต่างประเทศนี่แทบจะเรียกได้ว่ายากมาก
อา
แล้วกระบวนการสืบทรัพย์ในประเทศเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าจะยึดทรัพย์หรือเรียกทรัพย์มาจ่ายภาษีได้ทันทีมันยังเป็นกระบวนการอีกนาน
ครับ อืม อือๆๆ
ทั้งหมดนั้นยังชี้วัดไม่ได้หรอกว่ามันจะเป็นการตัดกระสุนหรือตัดท่อน้ำเลี้ยง
ครับ อา
แล้วจริงๆคุณทักษิณก็ไม่ค่อยได้ใช้เงินตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
เวลาเล่นการเมืองมันจะมีหลายฝ่ายเข้ามาอยู่แล้ว
เออ ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าพรรคเพื่อไทยมันมีส่วนร่วมกันเยอะหลายส่วนแต่ว่าผมคิดว่าหลักๆแล้วต้องการหวังผลบรรยากาศทางการเมืองมากกว่า
เออ อืมๆนะฮะบรรยากาศทางการเมืองตอนนี้เนี่ยคือถ้าเป็นฝ่ายสนับสนุนพรรคเพื่อไทย โอ้โฮคือคนก็แบบเห็นใจสงสาร รู้สึกเจ็บปวด ไปพร้อมๆกับคุณทักษิณและครอบครัวคุณทักษิณ
มีโพลหนึ่งนะฮะโพลของนิด้าเองแล้วก็ผอ.นิด้าเนี่ย
เออ ครับ
ก็ออกมาชี้เนาะตอนที่คุณทักษิณอยู่เข้าเรือนจำ
ครับ
อันเนื่องมาจาก ชั้น14เนี่ยเข้าเรือนจำไปใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าโพลของพรรคเพื่อไทยขึ้น
อืม อืม
วันนั้นเนี่ยจำได้ว่า 2-3 วันนั้นเนี่ยคุณผอ.นิด้าเนี่ยนะจำชื่อไม่ได้เนี่ย
ครับ
แกก็ออกมาเลยว่าไม่มีปัจจัยอื่นเลยมีปัจจัยเดียวก็คือคะแนนสงสารที่มีกับคุณทักษิณ
อืม
แต่ว่าดอกที่โดน 112 กับดอกที่โดนภาษีนี้ผมว่าเจ็บลึกกว่าคนรู้สึก
อืม
ไม่ใช่เพียงแค่สงสารแล้วคนรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ
คนที่โดนกระทำมาตลอดยังโดนกระทำอยู่
อา
หรือคนเหล่านี้ใช่ไหมคือคนที่สู้เพื่อพวกเราแล้วเขาก็ยังสู้อยู่เขาเลยยังโดนกระทำอยู่
ครับ อา ครับ
ผมว่า ผมดูจากบรรยากาศเพื่อนๆคนที่ ignorant ไปแล้วคือวางมือหรือไม่สนใจทางการเมืองไปแล้วกลับมาหมดเลย
ครับ อา
กลับมาแท็กมากลับมาคุยกันหมดเลย
ครับ
มันเกิดภาวะที่เรียกว่าอะไรล่ะ บางคนใช้คำว่าอำมาตยาธิปไตยกลับมาแล้วบางคนใช้
เออ
บรรยากาศแบบ ต้องปลุกเสื้อแดงแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยมันมีบรรยากาศแบบนี้กลับมาเลยเพราะฉะนั้นแปลผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องจับตามอง
อา ที่เขากลับมาเพราะว่าเขาเห็นว่าคุณทักษิณถูกรังแกถูกกระทำหรือว่า มันเป็นความอยุติธรรมอะไร
เป็นความอยุติธรรมเป็นความอยุติธรรมเป็นความคับแค้นแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์ไม่อะไรทั้งสิ้น
อืม
คือทุกคนก็คาดหมายกันได้แหละว่าคุณทักษิณเนี่ยบทบาทหลังๆเนี่ยก็แทบเต็มไปด้วยวุฒิภาวะและไปพูดไปปราศัยในที่ต่างๆก็วาดฝันถึงประเทศไทยควรมีอะไรประเทศไทยควรมีอะไร
ครับ อืมๆๆครับ
มันก็เป็นเรื่องที่ผมว่าคนไทยรู้สึกว่าเฮ้ยคุณต้องปล่อยให้คนแบบนี้เขาทำงาน
อืมๆ
ได้เป็นผู้ใหญ่ของประเทศ
อืมๆ
แต่นี่ไม่ใช่ไม่รู้อะไรนักหนาเครียดแค้นอะไรนักหนาไปโกรธไปแค้นอะไรกันมา
อื อๆๆๆๆ ครับ
ทั้งที่เรื่องมันตั้งนานมาแล้ว
เออ
นั่นก็คือคิดแบบคนไทยเนาะสองก็คือยังไม่นับว่าคุณทักษิณมีคุณูปการเยอะแยะ
ครับ อา
แล้วยังเอาเข้าจริงไล่โทษไล่ทันกันไปเนี่ยคุณทักษิณไม่ควรจะมีอะไรผิดเลยด้วยซ้ำ
อาๆ
แม้กระทั่ง คดีที่โดนโทษ8ปีแล้วมีอภัยลดโทษ1ปีนั้น 3เรื่องนั้นน่ะมันก็เป็น3เรื่องที่ผิดโดยคสช.
อา ครับ
โดยกระบวนการที่คสช.หรือคณะรัฐประหาร2ครั้ง
เออ
ตั้งขึ้นมาตั้งศัตรูมาสอบคุณอ่ะ
ครับ ครับ
ยังไงก็ผิดอยู่แล้วไหม
ครับ
อ่ะก็ไม่เป็นไรคุณทักษิณก็ยอมตัวเองซึ่งสำหรับผมเป็นถือว่าเป็นคนเป็นการเสียสละอย่างหนึ่งคือยอมเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายเพื่อให้มันได้เดินหน้าต่อให้ประเทศมันได้เดินหน้าต่อไม่ต้องมาจมอยู่กับประเด็นเรื่องของคุณทักษิณ
อืม อืมๆ อืมๆ อาๆครับ
ก็ยอมเข้ามารับโทษแล้วก็ได้อภัยลดโทษ1ปี
อา ครับ
รวมทั้งเรื่องชั้น14ซึ่งผมคิดว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยคนแก่ขนาดนั้นหรือคนที่เป็นอดีตนายกควรจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษอยู่แล้ว
อืมๆ อืมๆ
ตอนนี้ถามว่าณวันที่คุณทักษิณเข้าเรือนจำวันแรกเนี่ยคนเขาห่วงใยหมดแล้วนักโทษยาเสพติดจะทำยังไงเขาจะรังแกคุณทักษิณหรือจะทำร้ายคุณทักษิณไหมทุกคนเป็นห่วงเป็นใยหมดเพราะนั้นกระบวนการในการดูแลเป็นพิเศษผมว่าเป็นเรื่องปกติมากสำหรับอดีตผู้นำ
อืม อืม อาเออนะครับ วงวานคุณชูวัฒน์เนี่ย เริ่มกลับมาคุยเริ่มกลับมาที่พรรคเพื่อไทยคุณกรรมการได้สัมผัส อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้ไหมครับคะแนนสงสารมันมาไหม
คือก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องนั้นนะคะคุณพงษ์แหกอยากให้เรากลับมาที่พื้นฐานของเรื่องเหล่านี้ในแง่ของข้อเท็จจริงก่อน
ครับ อืม เออ
เพราะว่าเรากำลังคุยกันในสองระดับ
ครับ เออ
ระดับที่คุณชูวัฒน์พูดอะเป็นระดับ sentiment ของสังคมหรืออารมณ์ความรู้สึกของสังคม
อะฮะ ครับ
แต่ในระดับที่เป็นข้อเท็จจริงตามกฎหมายนะคะอันนี้ก็คือหลังจากที่คุยกับทนายวิญญัติกระบวนการมันเป็นแบบนี้
อืมๆ
เพราะเดี๋ยวมันจะกลับไปที่สิ่งที่คุณพงษ์อ้างอิงถึงนั่นก็คือ
อืม
บทวิเคราะห์ของนักวิชาการซึ่งเมื่อดิฉันได้ฟังบทวิเคราะห์ของนักวิชาการเนี่ย
ครับ เออ
ดิฉันไม่แน่ใจว่าเขาใช้หลักความรู้ทางวิชาการมาวิเคราะห์จริงๆหรือจริงๆหรือถึงได้ไปพูดว่าการยึดทรัพย์การ
เออ ครับ
เรียกร้องให้คุณทักษิณจะต้องเสียภาษี 17,000 ล้านเนี่ยเป็นเรื่องของการตัดกระสุน
อืม
ข้อที่หนึ่งนะชูวัฒน์ คนในการเลือกตั้งมันต้องใช้เงินถึง 17,000 ล้านเห
อือฮึ
รอ
เออ
และทำไมคุณถึงคิดว่าพรรคเพื่อไทยจะจำเป็นต้องใช้เงิน 17,000 ล้านของคุณทักษิณมาใช้ในการเลือกตั้ง
ๆครับ
สิ่งนี้นักวิชาการอ้างอิงตัวเลขจากอะไร
อืม อืมอืม อืม
ถึงคิดว่าการจะต้องเสียภาษี 17,000 ล้านเนี่ยเป็นการตัดกระสุนอันนี้ไม่อยู่บนหลักของความเป็นจริงเลยข้อที่1 นะคะข้อที่2เรื่องการอุทธรณ์คำพิพากษา
อืม อืม ครับ ครับ อืม
ของศาลโดยอัยการสูงสุดทนายวิญญัติบอกว่ายังจะต้องมีกระบวนการที่จะ
อืม
เรียกเอาหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับการอุทธรณ์คำพิพากษานี้
อืม
และกระบวนการนี้อาจจะต้องใช้เวลา6เดือนถึง1 ปี
อืม
ครับ
นั่นแปลว่า ในระหว่างนี้คุณทักษิณยังสามารถใช้สิทธิ์ขอลดโทษและพักโทษได้จนกว่าจะมีคำพิพากษาใหม่อันนี้ข้อที่1 นะจนกว่าจะมีคำพิพากษาใหม่เพราะคำเราต้องยึดคำพิพากษาล่าสุดนั่นก็คือ
อ๋อ เออ ครับ
เป็นผู้บริสุทธิ์
อ
ยกฟ้อง
เป็นผู้บริสุทธิ์
ืม
เมื่อยกฟ้องแปลว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
อืม
ไม่มีผลต่อการพักโทษ
อ๋
ไม่มีผลต่อการ
ใดๆ
อ
พักโทษและไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาล่าสุด